Snob Academy Knowledge of the Future คอร์สคณิตศาสตร์และ coding สอนโดยครูเชียร์ ปริญญาตรีวิศวกรโทรคมนาคมลาดกระบัง ประสบการณ์วิศวกรวางแผนบริษัท เอ เอส ห้า ปี เป็นวิทยากรในโรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยและอนุบาลจังหวัด ประสบการณ์สอนห้องโครงการคณิตศาสตร์ถึง สิบ ปีนะครับ อาจารย์วิโรจน์สถาปนิกุล เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ลาดกระบังรุ่นที่ ยี่สิบสี่ ปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย เชี่ยวชาญในการตรวจสอบและพัฒนาระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ และการบริหารธุรกิจ หลักสูตรของเราเรียนได้ทั้งออนไลน์และ onsite เนื้อหาจะเป็นการฝึกฝนพื้นฐาน ทั้งสมองสองซีก ซีกซ้ายและซีกขวาทั้งด้านตรรกะและจินตนาการ มีการฝึกคิดแบบ STEAM Critical Thinking และ Gamification อีกด้วยนะครับ ให้เด็กไม่น่าเบื่อ มีการฝึกฝนโจทย์ระดับประเทศในหลากหลายแนวให้เด็กได้ฝึกฝนกระบวนการคิด และมีการคิดที่พลิกแพลงและแก้ปัญหาได้ในอนาคตนะครับ มีระบบคะแนนให้ติดตามให้ผู้ปกครองได้ดูคะแนนเด็กด้วยนะครับ มีไอเทมและการ์ดให้เด็กได้นำคะแนนที่ได้ไปแลก เพื่อเป็นแรงกระตุ้นเชิงบวกให้เด็กได้สนใจเรียน ให้การเรียนมีเป้าหมายและไม่น่าเบื่อด้วยนะครับ เรามาดูคอมเมนต์ของผู้ปกครองกันเลยนะครับ คอมเมนต์ดีๆมากมายจากผู้ปกครองนะครับ ทั้งเด็กๆสามารถสอบเข้า และสามารถเรียนได้อย่างมีความสุขสนุกกับเพื่อน และยังสามารถสอบเข้าสถาบันต่างๆนะครับ หรือสอบแข่งขันได้เรียนในระดับประเทศอีกด้วยนะครับเอาละครับ ทางเรายังมีคลิปย้อนหลังในกรณีที่เด็กๆขาดเรียนหรือต้องการดูทบทวนย้อนหลังได้ด้วยนะครับ รางวัลต่างๆก็มีให้เด็กๆได้สะสมนะครับ โดยใช้คะแนนที่เด็กมีความตั้งใจในการเรียนมาแลกเป็นของที่ระลึกอีกด้วยนะครับ สนใจเรียนติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ เก้า หก หรือ ไลน์ ไอ ดี Model ขีด Japan นะครับ แล้วพบกันมาเป็นส่วนหนึ่งใน Snob Academy นะครับ สวัสดีครับ